นี่มาช่วยถือของหน่อย ปิกตัวจริงไหมเนี่ย
ก็ว่าเสียงอะไร
แล้วถ้าเกิดสมมติมันบันทึกตอนที่ตอนที่มึงเปิด soundpad วะ
มันก็จะเปิดเปิดเพลงตามมึงเลย
ไอ้มันตามด้วยน้อง
เฮ้ยกูนี่วิ่งข้อหาเสียงเลย
อ้าวตกตายเหรอกรรม
ต้องไปทางไหนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้คืออะไรวะ
อันนี้
เมื่อกี้ก็เห็นมันศพกำปั้นแบบโดนลากปลิวไปอย่างไกลเลย
กูตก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 
โอ้ยเหี้ย
กูมองไม่เห็นกูมอง
นึกว่าอะไร
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมีเสียงกูบอกว่ารีบวิ่งออกมาเลยเหี้ย
<laughs> ได้ยินเสียงตัวเองด้วย
เออจริง เสียงจากใครวะเฮีย
อยากกำปั้นแม่งเช้าคนอื่น <laughs> เฮ้ยแม่งโดนแยกกันเลย
อยู่ในห้องที่ล็อกออกไปไม่ได้
ฮะ Dem อ่ะ Dem มันมีประตูอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม เปิดได้ไหม อ๋อเดี๋ยวเอา Dem กับคุณมาก่อน
โอเค
ยินดีต้อนรับ
เห็นไหม
ไม่รู้ว่าไม่เห็นนะตอนนั้นแอบอยู่อะแต่ ตาเลยอะตอนนั้นอะ ก็อยู่ดีมันก็แบบมีเสียงมึงแล้วก็พูดว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมอะ
เอาแน่นะมิกถ้ามิกอยู่คนเดียวแล้วมิกได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงพวกเราคนไหนทั้งนั้นอ่ะ
บทฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอถึงพูดขนาดนี้ได้อะ
เออ มีใครอยู่แถวนี้
เลือกคำถูกด้วยนะ
เลือกคำได้ฉลาดจริง
เออเออ
ตั้งแต่ไอตาที่แล้วนั่นนะที่ใครบอกอะ
เหมือนเหมือนไอ้นั่นอ่ะคือมันมันเข้าใจภาษาไทยด้วยเหรอ
อยากรู้เหมือนกัน
มันสุ่มมามามั้ง
มันสุ่มได้ถูกคือบังเอิญจัดอะ
แต่มันไม่ไม่บังเอิญเกินไปเนี่ยเหมือนตอนแบบ ไอตอนเขากับกุนโซกำลังออกก็แบบเป็นเสียงเขาบอกว่าเรารีบออกกันเถอะ
เออ
หรือตอนมิกก็แบบมีใครอยู่ไหมอย่างเงี้ย
แล้วตอนใครอะ
เราได้ยินเสียง
เราได้ยินเสียง
เออเดมบอกว่า
เออเดมบอกว่า
เอ๋
เอ๋
มีอะไรอีกไหมนะ
มีอะไรอีกไหมนะ
โอ้โห
แล้วคือ แล้วเสียงมันก็แบบเสียงเท้ามันคือแบบตึ้ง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 อะ
เออ
อืมเครื่องวาร์ปมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
ดีนะมันไม่ได้บันทึกเสียงกบของกำปั้นไว้อะ
ออดออด
<laughs>
เฮ้ยคุณโซ อ้าวไปแล้วเหรอ คุณโซขอลอง ให้ทำอะไรหน่อยพยายามบินขึ้นไปบนสุดกำแพงนั้นได้ไหม
ทำไมหรอ
ลองบินขึ้นไปดูดิอยากรู้บินได้เปล่า อ่ะขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะขึ้นได้
เนี่ยเหรอ
ข้างบนมีอะไรบ้างอ่ะ
ระเบิดไปแล้ว
อ้าว
<laughs>
<laughs>
แล้วของของก็ติดอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
เราหาแม่มึงอะ
ไอ้เหี้ย
ความพยายามดีนี่หว่า
นึกว่าจะขึ้นไปได้
ตอนแบบตอนแบบ
มันระเบิดเลยอะ
โอ้อะไรแอดมินโอ้
หมดหมดกินงัด
เออ
เอ้าแล้วแล้วจะขึ้นไปยังไงอะพี่
เนี่ยกูไม่สนไงกูติ๊กมาจัด
ได้ไหม
โอ้ยซิกมาจะทำปากโจยอยู่
<laughs>
<laughs> ลงสนามมาเลยเลย เปลี่ยนบรรยากาศ มากลัวบ้าง
แล้วใครเป็น commander
Commander เอาไว้รอบหน้า please
โอเค
เพิ่มระดับเลยดีไหมนะ
งั้นก็พูดในเกมซะ
ได้แต่บอกกำปั้นหยุดเดินก่อนแป๊บนึง
รู้ใช่ไหมเราคิดอะไรอยู่
ดึงแม่งเลย
ถูกต้อง
แล้วดึงจริงเลย
เออพูดแล้วต้องทำ
เป็นเหี้ยเลย
เฮ้ยแต่ละองค์
ระหว่างทางกลับมีโคลนด้วยอะไม่ค่อยชอบเลย
ให้เปิดเพลงอะไรวะ มึง เป็นที่มึงเหรอเว้ย เอ้าเหี้ย
เหมือนกูมาเดินเล่นเลยอ่ะ
อ๋อทางเดิม
โอ้ย เป็นว่ามีสัตว์ประหลาดเกิดบ้างสักตัวเลย
เออน่าจะยังนะ
ก็มีอุลตร้าแมนอยู่ในโรงงาน เหี้ยกูกลัวพวกมึงแล้วยังกู
ฮะ
เหี้ยพวกมึงมึงน่ากลัวกว่าผีอีกไอ้เหี้ย
<laughs> ดีนะไม่ดีนะไม่ jump scare เออ jump scare ละ โคลนเต็มไปหมดเนี่ยเอ้ย
เกลียดจังเลยโครน
กับมันเป็นไรเปล่า
<laughs> ให้กับวันได้เรียนรู้การพูดภาษากบก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขามา <laughs> ขอเวลาสักครู่
ยักษ์เนี่ยมันจับเสียงบอกว่าวะ
น่าจะไม่นะ
เดี๋ยวจะได้รู้กันตอนนี้แหละ นายยักษ์นายยักษ์
เราออกไปดู
เอ้ยเอ้ย
จะเรียกทำไมวะ
อ่าทดสอบมันได้ยินหรือเปล่าหรือว่า
โอเคมันจับเสียง
monster ในเกมนี้ทุกตัวมันได้ยินหมดเลยวะแต่แค่ มันแบบมองเห็นบ้างมองไม่เห็นบ้าง
อย่าออกไปอย่างนั้น
แล้วถ้ามันเป็นเสียงส
อยากลงไปเล่นแล้วอ่ะพี่
อยากลงไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
แต่แล้วบอกว่าจะโหลดไฟล์เสร็จอีกนาน
อยากลงว่ะ
ก็ลงสิ
โอ้ยไอ้ยังพวกเสียงเอเลี่ยนเนี่ยนะแบบนี้นะ
กดดี กดดี
เองอะกด
เป็น ไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงอย่าบ้ามึงอย่าบ้าไอ้เหี้ย
ขูดปาก
ไป ผมก็เลย
ไอ้เหี้ยกูหลุดเกม
<laughs>
เออ
อยากออก
เปิดกลับเข้าไปใหม่
พอพอพอมึงนี่พอพอมึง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 อีกแล้วอีกบอกมึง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 
อะไรกูผิดไร กูผิดไรกูผิดไร ดิว
มันจะมีคนปกติสักคนเหรอ
มึงเปิดอะไรวะ
แม่
ไม่มี
เสียงแม่งแม่งอย่างกับผีไอ้เหี้ย
ละ
น่ากลัวกับผีอะมัน
โอ้เข้าเกมอย่างช้าเลย
เออ
เอามารอจัด
คอมมานเดอร์ต้อง
เงินกูถมบ้านมึงได้
<laughs>
หยุดใช้ได้ไหมเนี่ย sound effect ขโมยเลย
เริ่มรอแล้ว
sound effect นักหนาไปเจอผีเลยไป
อะไรวะ
เดี๋ยวอะไรวะ ไอ้เหี้ยอะไร
เรื่องตัง
ปากเสียงดังวะไอ้เหี้ย กูด่ามึงเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ย
มิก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 
อะไร
Okay, let's dance.
<laughs> เปิดแล้วพี่อะไรวะ
ไม่มีอะไรเปิดนะ
กูเปิดแม่งเลยเหี้ย แบบ
ไหนทางทางกลับยานอยู่ไหนวะ
เอาหาทางกลับยานอยู่เหรอ
เออกูปิดหน้าได้เลย
ใช่
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปครับ ดูทาง
ไม่ใช่ เรามาหาของอยู่แล้วเราก็เลยแบบหาต่อ
เดินไปที่เด็ก
มันมืดอะมองอะไรไม่เห็น
น่าจะเจอ skinwalker สักรอบนะ เอ๊ะ ตรงนี้มัน
รถเหลืองไหม
ไม่ควรไป
ขับยานไปไหนนะ
จะจะกลับจริงๆใช่ไหม
ใช่
โอเค
เนี่ยดูดูมือดิถืออะไรเนี่ย
มันก็ยังเหลืออีกประมาณสามช่องนะ เดี๋ยว
นี่ช่อง
อีแมงมุมแล้ว
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเจอสิ่งที่ไม่ควรเจอแต่ก็เอาเถอะ
ลองโดนเกาะหัวไหม
ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยคำคำสาปไม่พูดอะไรไอ้เหี้ยกูกลัว
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้วะ
เอ้า ไอ้กูพูดแล้วกูเจอไอ้สัสกูกลัวไอ้เหี้ย
อะไรอะอะไรอะ อ๋อ ใครเอ่ย ดูทาง อุ้ยเหี้ย
ผิดเส้นทางนี่ เจอละ นี่แหละ
ไหนโอ้ thank you thank you
ไอ้หมามา ใช่ไหม
ใช่หมามา
เออใช่แหละ
ไอ้หมาพวกเราอยู่นี่ นั่นแหละมันมาละ หมาโง่ เอ้ยโย ฆ่าใครสักคนให้ดูหน่อย
ว้าว
อ้าว
เต็ม แล้วว่าหมาเข้ามาไหมล่ะ มันเข้ามาแล้ว
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ มาอยู่ด้วยกันเถอะ
เดี๋ยวพวกเองก็กลับมาแล้วนะ โอเคเอาไอ้นี่เก็บไว้ในคลังแล้ว โอ้ยหายากอ่ะ เฮ้ยเราเพิ่งเคยเจอสิ่งนี้ เธอเลยที่เอาไว้ดักคนปีนบันไดไม่สิคน นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย แต่
สุดยอด เฮ้ย นั่นแหละอย่าขึ้นไปแหมอยู่ดีๆก็ขึ้นเฉยเลย
อันนี้มองไม่เลย
ไป
มองไม่เห็นเลยอยากขึ้นไปพิสูจน์
พี่วิ่งมึงล่าฟอร์เลยพี่กลัวอยู่
เราไม่ควรขึ้นไป
สกินวอลเกอร์จบไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
No
ไอ้
เอาศพไปส่งหน่อยได้ไหม
ไปส่งที่ไหน อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ส่ง ที่
เชิมเชิม เชิมเชิม
โอ้เพียบเลย
เดมกิฟของให้มัน
อ๋อโอเค
เอ้าแมงป่อง
ตกใจนึกว่าแมลงแมงมุมแต่เป็นแมลงสาบ
เชิบเชิบ เชิบเชิ
ช่วยเรา
บ
ถอยไปครับแมลงสาบ เฮ้ยตกใจหมดตาย
เอ้ พยายามเข้าพยายามเข้า
พยายามบ้านแกสิ เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งเรียกว่าสอง Dem เอา
โอ้ ตาย
เดมมันอยู่ล่างตัวเต็มเลย
ทุกคนเนี่ยไม่น่ารอด
ตายโอ้แมงมุม
วิ่งให้ได้
วิ่งไม่ได้เดินได้อย่างเดียว
ก็คือตัวอะไรวะ
ตัวของมอส
มีตัวดัก
หน้าเหมือนอะไร
โอ้ โอ้
ขนาดนี้ละ
โอ้ ขนาดนี้ละ อ่า
โอ้โอ้
โดนลุมโดนลุม
เรียบร้อย
ตีคนตีคนตี
เออ
เมื่อกี้เจออะไรกันบ้าง
เจอตัวมอสสองตัว
เจอแม่
แล้วก็ตัวที่เราต้องมองหน้าหนึ่ง อี เอ แล้วก็แมลงสาบอีกหนึ่งอ่ะ
โอ้โหลุย กลับมาเถอะ
โคตรเกลียดเลยตัวมอส สองตัวเมื่อกี้
โคตรน่าเกลียดอะเมื่อกี้ตกใจแทน Dem เลยนะเว้ย
จริงครับ
แบบมันมาอีกทางหนึ่งอีก
Đủ má mày đủ con đĩ mẹ mày đủ.
โคตรเกลียดเลยอะ
ฮัลโหล
น่าเกลียดนี่ไม่ค่อยชอบเลย
เชี่ยตกใจหมด
โทษที
โย่
ทำไมทุกคนเจอเราต้องตกใจด้วย
อุ้ยเชี่ยนี่คือ กูตกใจ
ไอ้พี่กูเกือบตายเหี้ย
มันมีอะไรอ่ะ
แม่งตกเอเลย
ปักเอฟ
จก
ตัวบักเอฟ โอเคตัวบักเอกจริงตัวบักเอกจริง
ไม่รู้อ่ะ
มึงอยากรู้ต้องเข้าสุดนั่น
ไงใช่ไหม
เราเดินตามเสียงไป <laughs> ยังจะเข้าไปอีกเนาะ
เข้าอีก ยังจะเข้าอีกเหรอ เออ
จะเอาให้ได้เนาะ
จะรอ
ช่างมัน เออนั่นแหละรอเก็บศพ
รอคนตัว
ตกน้ำอ่ะตกน้ำตกน้ำ อ่ะตกน้ำ ผู้เหลือรอดคนสุดท้าย
ทำไมคนที่รักสุดท้ายต้องจาก
โคตรเหนื่อยใจเลย ตกน้ำตาย
เฮียวิ่งตามโคตรน่ากลัว ปั๊บ
ถามอะไรหน่อยพวกไปเจออะไรทำให้ตกน้ำจัดตายอะ จนตาย
โอ้ ตามมิก แล้ว ไปเจอเนินอะไรสักอย่างเจออะไรปุ๊บล่วง
เรียบร้อย
Report to the company building immediately to
กูรอดคนเดียวเลย
metal and other goods. You have zero days.
เฮ้ย ไอ้งี่เง่า เรียบร้อย
กดไว้ต่อไอ้กดไว้ต่อใครกดวะ
กดแล้วไอ้เหี้ยใครกดแล้วไอ้สัส
โอเคพวกเราไปเยี่ยมอวกาศกัน
ไม่กดวะ
ใครกดอ่ะเหี้ยใครกดอ่ะ
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย
เรามีหลักฐานเดี๋ยวก็
ขอโทษ